ไทยตอนบน เตรียมรับมือหย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อนปกคลุม 24-27 กุมภาพันธ์ 2564 เตรียมรับมือคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกในระดับบน 25-26 กุมภาพันธ์ 2564 ไทยตอนบน เตรียมรับมือฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงจากบริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานกลาง 28 กุมภาพันธ์ 2564 ถึง 2 มีนาคม 2564 เริ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกเป็นอันดับแรก สวัสดีครับท่านผู้ชม มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ พบกันในช่วงเย็นของวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2564 โดยในวันนี้นะครับ ทางช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ โดยในวันนี้นะครับ ผมจะพาไปดู ความกดอากาศต่ำจากความร้อนที่ปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกที่จะพัดเข้ามาปกคลุมบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมถึงนะครับ ฝนที่จะเข้ามาในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ถึง 2 มีนาคม 2564 เดี๋ยวเราจะไปดู บริเวณ ความกดอากาศต่ำกันก่อนนะครับ โดยความกดอากาศต่ำนะครับในวันนี้ จะมีเข้ามานะครับปกคลุมโดยจะเน้นที่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ในเย็นของวันนี้นะครับจนถึงตอนกลางโดยอุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้นอย่างชัดเจนนะครับที่บริเวณจังหวัดขอนแก่น 36 องศาเซลเซียส บ้านไผ่นะครับ 36 องศาเซลเซียส กาฬสินธุ์ 36 องศาเซลเซียส ชัยภูมิ 33 องศาเซลเซียสนะครับศรีสะเกษ 37 องศาเซลเซียสและอุบลราชธานี 30 องศาเซลเซียสนะครับ จากบริเวณความกดอากาศต่ำจากความร้อนปกคลุมนะครับ อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้นอย่างชัดเจน ส่วนบริเวณภาคเหนือนะครับอุณหภูมิยังต่ำกว่าบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่เชียงใหม่ 30 องศาเซลเซียส ลำปาง 35 องศาเซลเซียส แม่สอด 27 องศาเซลเซียสนะครับ รวมถึงภาคกลาง พระนครศรีอยุธยา 31 องศาเซลเซียส ปราจีนบุรี 29 องศาเซลเซียสนะคะภาคตะวันออก ระยอง 29 องศาเซลเซียส จันทบุรี 29 องศาเซลเซียส ส่วนภาคใต้เพชรบุรี 31 องศาเซลเซียส ประจวบคีรีขันธ์ 25 องศาเซลเซียส สุราษฎร์ธานี 26 องศาเซลเซียสนะครับ และนครศรีธรรมราช 24 องศาเซลเซียสนะครับ ก็จะมีความร้อนปกคลุมนะครับบริเวณที่มีความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมอากาศก็จะร้อนอบอ้าวโดยจะเน้นในช่วงกลางวันนะครับของในทุกๆวันจนถึงในช่วงเย็นเป็นต้นไปส่วนในช่วงเช้านะครับอุณหภูมิก็จะลดลงได้เป็นปกตินะครับในทุกภาค โดยในช่วงเช้าอุณหภูมิก็จะเย็น ส่วนในช่วงกลางวันอุณหภูมิก็จะเพิ่มสูงขึ้น โดยบริเวณที่มี ความกดอากาศต่ำปกคลุมนะครับ อุณหภูมิก็จะสูงขึ้นเป็นพิเศษ โดยนะครับในวันพรุ่งนี้ขอนแก่น 39 องศาเซลเซียสเลยนะครับ กาฬสินธุ์ 39 องศาเซลเซียส ร้อยเอ็ด 39 องศาเซลเซียส บุรีรัมย์ 39 องศาเซลเซียส ศรีสะเกษ 38 องศาเซลเซียส อุบลราชธานี 32 องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนภาคเหนืออุณหภูมิยังไม่สูงสักเท่าไหร่นะครับ ลำปาง 37 องศาเซลเซียส เชียงใหม่ 28 องศาเซลเซียสนะครับ ที่พะเยา 27 องศาเซลเซียส ความกดอากาศต่ำจะอยู่กับเราไปจนถึงวันที่ 27 นะครับ ก็ยังจะมีบริเวณความกดอากาศต่ำปกคลุมอยู่นะครับ โดยในช่วงเย็นของวันที่ 27 บริเวณความกดอากาศต่ำจะขยับมาที่บริเวณจังหวัดเพชรบูรณ์ 36 องศาเซลเซียส หนองไผ่ 38 องศาเซลเซียส ชัยภูมิ 38 องศาเซลเซียสนะครับ รวมถึงขอนแก่น 38 องศาเซลเซียส ส่วนอุบลราชธานี 35 องศาเซลเซียสนะครับ ภาคเหนือลำปางอยู่ที่ 38 องศาเซลเซียสนะครับ เชียงใหม่ 36 องศาเซลเซียส แม่สะเรียง 34 องศาเซลเซียสนะครับ บริเวณความกดอากาศต่ำเคลื่อนตัวออกไปแล้วนะครับ ต่อไปเราจะมาดูนะครับคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกที่พัดเข้ามาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ โดยในเย็นของวันนี้เราจะเห็นได้ชัดเจนเริ่มมีเข้ามาแล้วนะครับที่บริเวณภาคเหนือโดยจะมีอากาศเย็นๆนะครับในช่วงเย็นของวันนี้ที่เชียงราย 25 องศาเซลเซียส ขุนยวม 25 องศาเซลเซียส อมก๋อย 23 องศาเซลเซียสนะครับแม่สอด 21 องศาเซลเซียส อุ้มผาง 24 องศาเซลเซียสนะครับทองผาภูมิ 26 องศาเซลเซียส ส่วนในช่วงรุ่งเช้าของวันพรุ่งนี้จะเห็นได้ชัดเจนเลยอุณหภูมิจะลดลงนะครับที่บริเวณภาคเหนือตอนบนนะครับ โดยเชียงราย 23 องศาเซลเซียส เชียงใหม่ 23 องศาเซลเซียสนะครับอยู่ในเกณฑ์ของอากาศเย็นถึงหนาวนะครับแม่สะเรียง 18 องศาเซลเซียส อมก๋อย 17 องศาเซลเซียส ท่าสองยาง 18 องศาเซลเซียสนะครับแม่สอด 19 องศาเซลเซียส อุ้มผาง 17 องศาเซลเซียสนะครับ จนถึงในช่วงกลางวันอุณหภูมิก็จะเพิ่มสูงขึ้นและในช่วงเย็นเช้าของวันที่ 26 นะครับคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกยังอยู่กับเรา ก็จะทำให้ในช่วงเช้าโดยจะเน้นที่บริเวณภาคเหนือตอนบนนะครับและภาคเหนือด้านตะวันตกอุณหภูมิจะลดลงอีกนะครับเชียงราย 17 องศาเซลเซียส เชียงใหม่ 18 องศาเซลเซียส อมก๋อย 14 องศาเซลเซียสนะครับแม่สอด 14 องศาเซลเซียส อุ้มผาง 13 องศาเซลเซียส ทองผาภูมิ 14 องศาเซลเซียสนะครับอุณหภูมิยังอยู่ในเกณฑ์ของอากาศเย็นถึงหนาวโดยจะเน้นที่บริเวณภาคเหนือนะครับส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศจะพอเย็นๆนะครับโดยจะเน้นที่ทางตอนบนในช่วงเช้าของวันที่ 26 เลย 23 องศาเซลเซียส อุดรธานี 24 องศาเซลเซียส บ้านธาตุ 25 องศาเซลเซียสนะครับส่วนภาคอื่นๆอุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้นในทุกภาค เป็นต้นไปเลยนะครับ ตั้งแต่วันที่ 26 จนถึงวันที่ 5 มีนาคม 2564 นะครับ ต่อไปเราจะไปดูฝนนะครับ ส่วนในเรื่องของฝนนะครับ จากโมเดล iconwindy.com ตั้งแต่วันที่ 24 กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2564 โชว์ให้ไม่มีฝนนะครับ ต่อไปโมเดล ecmwfwindy.com กันนะครับ ส่วน ecmwfwindy.com นะครับ 24 25 26 ไม่มีฝน 27 ไม่มีฝนนะครับ ส่วนในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ เวลาประมาณ 14 นาฬิกากลุ่มฝนจะเน้นที่บริเวณภาคตะวันออกนะครับ ที่บริเวณสอยดาวโป่งน้ำร้อนนะครับ บริเวณนี้ รวมถึงคลองหาดด้วยนะครับ บางพื้นที่ ต่อไปนะครับ เวลาประมาณ 19-20 นาฬิกากลุ่มฝนก็จะค่อยๆซาลงนะครับ และในวันที่ 1 มีนาคม 2564 เวลาประมาณตี 4 กลุ่มฝนจะเน้นที่บริเวณยโสธร อำนาจเจริญ ศิลาลาด ศรีสะเกษ ขุขันธ์ กันทรลักษ์ อุบลราชธานีบางพื้นที่ด้วยนะครับ และเวลาประมาณ 6-7 นาฬิกากลุ่มฝนก็จะค่อยๆซาลง 11 นาฬิกาของวันที่ 1 มีนาคม 2564 นะครับ โมเดล ecmwfwindy.com ให้มีฝนปานกลางเข้ามานะครับ โดยจะเน้นที่บริเวณสระแก้ว คลองตะเกรา ชลบุรี พัทยา คลองหาดสอยดาว แกลง ระยอง จันทบุรี ขลุง ตราดนะครับ บริเวณนี้ ส่วนเวลาประมาณ 16 นาฬิกาก็ยังจะมีตกนะครับ ภาคตะวันออกกลุ่มฝนก็จะค่อยๆซาลง กลุ่มฝนจะเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ ที่บริเวณสุรินทร์ บุรีรัมย์ ศิลาลาด ศรีสะเกษ ขุขันธ์นะครับ บริเวณนี้ ต่อไปนะครับ เวลาประมาณ 18 นาฬิกากลุ่มฝนจะค่อยๆซาลง ในวันที่ 2 มีนาคม 2564 นะครับ เวลาประมาณตี 5 อาจจะมีฝนเกิดขึ้นที่บริเวณจังหวัดอุบลราชธานีและศรีสะเกษนะครับ แค่บางพื้นที่เท่านั้น และกลุ่มฝนจะค่อยๆซาลง ในเวลาประมาณ 16 นาฬิกาของวันที่ 2 กลุ่มฝนจะเข้ามาอีกนะครับ โดยจะเน้นที่บริเวณอีสานตอนล่าง ภาคตะวันออกรวมถึงภาคกลางบางพื้นที่นะครับ ที่อำนาจเจริญ ยโสธร อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ นางรอง โนนดินแดง คอนบุรี ตาพระยา สระแก้ว คลองตะเกรา คลองหาด ชลบุรี ฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี สระบุรี ปากช่อง พระนครศรีอยุธยา นครราชสีมา บำเหน็จณรงค์ ชัยภูมินะครับ บริเวณนี้นะครับผม และกลุ่มฝนจะค่อยๆซาลงนะครับ มีเข้ามาอีกนะครับในวันที่ 3 มีนาคม 2564 โดยจะเน้นที่บริเวณอีสานตอนล่าง ภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ โดยจะเน้นที่อุบลราชธานีศรีสะเกษ สุรินทร์บุรีรัมย์โคราช ปากช่องสระโบสถ์วิเชียรบุรีหนองไผ่นะครับ รวมถึงฉะเชิงเทราชลบุรี พัทยาระยองแกลงจันทบุรีตราดนะครับบริเวณนี้ ต่อไปนะครับเวลาประมาณ 13 นาฬิกากลุ่มฝนก็ยังจะมีที่บริเวณอีสานตอนล่าง อุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์โคราช วิเชียรบุรีนครสวรรค์พิษณุโลกนะครับ อุ้มผาง รวมถึงพิจิตรเพชรบูรณ์ อุทัยธานีนะครับ สิงห์บุรีอ่างทองลพบุรีนะครับ รวมถึงพระนครศรีอยุธยาปราจีนบุรีสระบุรีฉะเชิงเทรากรุงเทพมหานครและปริมณฑลชลบุรีพัทยา ระยองจันทบุรีขลุงตราดนะครับบริเวณนี้ และเวลา 19 นาฬิกานะครับ กลุ่มฝนที่บริเวณ ภาคอีสานตอนล่าง ภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมถึงภาคตะวันตก ภาคใต้ตอนบนและภาคตะวันออกด้วยนะครับ เที่ยงคืนคืนของวันที่ 3 กลุ่มฝนก็จะค่อยๆซาลง ในวันที่ 4 กลุ่มฝนก็จะยังมีเพิ่มมากขึ้นนะครับ เน้นบริเวณภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคตะวันตก รวมถึงภาคเหนือนะครับ และภาคใต้ตอนบน กลุ่มฝนก็จะค่อยๆซาลง ในวันที่ 5 มีนาคม 2564 กลุ่มฝนก็ยังจะมีนะครับ โดยจะเน้นที่บริเวณภาคอีสาน อีสานตอนล่าง อีสานตอนกลาง อีสานตอนบนนะครับ รวมถึงภาคตะวันออก รวมถึงภาคตะวันตกและภาคใต้นะครับ แค่บางพื้นที่ ต่อไปเทียบเคียงโมเดล gfswindy.com นะครับ ในวันนี้ไม่มีฝนนะครับ 25 ไม่มีฝน 26 ไม่มีฝน 27 ไม่มีฝนนะครับ 28 ไม่มีฝน ต่อไปในวันที่ 1 นะครับ จะเริ่มมีฝนเข้ามานะครับ ที่บริเวณภาคใต้ทั้งหมดเลย รวมถึงบริเวณภาคตะวันออกก่อนนะครับ เป็นภาคแรก และกลุ่มฝนจะค่อยๆซาลง ต่อไปวันที่ 2 มีนาคมนะครับ จะมีกลุ่มฝนที่บริเวณจังหวัดสุรินทร์ และบริเวณภาคตะวันออกนะครับ บางพื้นที่รวมถึงภาคใต้ โดยจะเน้นที่บริเวณภาคใต้ฝั่ง อันดามันนะครับ ส่วนในวันที่ 3 มีนาคมนะครับ กลุ่มฝนจะมีที่บริเวณภาคตะวันออก ภาคกลาง รวมถึงบริเวณภาคอีสานตอนล่างนะครับ ที่ติดกับบริเวณภาคตะวันออก รวมถึงภาคใต้บางพื้นที่นะครับ ในวันที่ 4 ก็ยังจะมีตกบริเวณเดิมนะครับ ส่วนในวันที่ 5 กลุ่มฝนจะเน้นที่บริเวณภาคอีสานด้านตะวันออกนะครับที่บริเวณท่าแขกสกลนครกาฬสินธุ์นะครับบริเวณนี้ ส่วน ในพื้นที่นะครับที่แม่นยำก็ขอให้ดูรายละเอียดนะครับใกล้วันอีกทีหนึ่งนะครับผม ต่อไปจะเป็นพยากรณ์อากาศ 7 วันล่วงหน้าจากกรมอุตุนิยมวิทยา โดยคาดหมายลักษณะอากาศในช่วงวันที่ 24-27 กุมภาพันธ์ 2564 ความกดอากาศต่ำจากความร้อนปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนทำให้บริเวณดังกล่าวมีอุณหภูมิสูงขึ้นกับมีอากาศร้อนในตอนกลางวันเว้นแต่ในช่วงวันที่ 25-26 กุมภาพันธ์ 2564 จะมีลมตะวันตกในระดับบนพัดพาความหนาวเย็นจากเทือกเขาหิมาลัย ผ่านประเทศเมียนมาเข้ามาปกคลุมบริเวณภาคเหนือทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้าโดยอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียสหลังจากนั้นในช่วงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ถึง 2 มีนาคม 2564 บริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานกลางระลอกใหม่จากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ ประกอบกับมีลมตะวันออกเฉียงใต้และลมใต้พัดปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางและภาคตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ในขณะที่ประเทศไทยมีอากาศร้อนลักษณะเช่นนี้จะทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นสำหรับลมตะวันออกที่พัดปกคลุมบริเวณอ่าวไทยและภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้นทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มมากขึ้น ข้อควรระวัง ในช่วงวันที่ 24-27 กุมภาพันธ์ 2564 ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง และขอให้ระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกหนาไว้ด้วย และในช่วงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ถึง 2 มีนาคม 2564 ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนระมัดระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงที่จะเกิดขึ้นโดยขอให้หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณาและสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง สำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อพืชผลทางการเกษตรไว้ด้วย พยากรณ์อากาศภาคเหนือ ในช่วงวันที่ 25-26 กุมภาพันธ์ 2564 อากาศจะเย็นถึงหนาวในตอนเช้า อุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 15-23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-36 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 5-14 องศาเซลเซียส ลมที่พัดเป็นลมตะวันตก พัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนวันที่ 27 กุมภาพันธ์ ถึง 2 มีนาคม 2564 อากาศจะเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า โดยอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด 18-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-37 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยจะมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 8-16 องศาเซลเซียส ลมที่พัดเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือในช่วงวันที่ 24-27 กุมภาพันธ์ 2564 อากาศจะเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า โดยจะมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนในช่วงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ถึง 2 มีนาคม 2564 จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20-40 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงในบางแห่ง ส่วนมากทางตอนล่างของภาค ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิต่ำสุด 16-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-36 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูจะมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 9-16 องศาเซลเซียส ส่วนภาคกลาง ในช่วงวันที่ 24-28 กุมภาพันธ์ 2564 มีเมฆบางส่วน โดยมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ลมใต้พัดด้วยความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนในช่วงวันที่ 1-2 มีนาคม 2564 จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10-30 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงในบางแห่ง ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิต่ำสุด 20-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-37 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกในช่วงวันที่ 24-27 กุมภาพันธ์ 2564 มีเมฆบางส่วน โดยมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ส่วนวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ถึง 2 มีนาคม 2564 จะมีฝนฟ้าคะนอง 40-60 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงในบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 22-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ในช่วงวันที่ 24-28 กุมภาพันธ์ 2564 มีเมฆบางส่วน โดยมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน ส่วนวันที่ 1-2 กุมภาพันธ์ 2564 มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10-20 ของพื้นที่ ลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร อุณหภูมิต่ำสุด 19-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-35 องศาเซลเซียส ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก 24-28 กุมภาพันธ์ 2564 มีเมฆบางส่วน โดยมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน ลมตะวันตกเฉียงเหนือ พัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร วันที่ 1-2 กุมภาพันธ์ 2564 มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10-20 ของพื้นที่ ลมตะวันออกพัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร อุณหภูมิต่ำสุด 19-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-36 องศาเซลเซียส ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล 24-28 กุมภาพันธ์ 2564 มีเมฆบางส่วน มีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ลมใต้พัดด้วยความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วน 1-2 มีนาคม 2564 มีฝนฟ้าคะนอง 10-30 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงในบางแห่ง ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-36 องศาเซลเซียส ต่อไปจะเป็นรายงานสรุปสถานการณ์น้ำประจำวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2564 โดยปริมาณน้ำต้นทุนภาคเหนือมีปริมาณน้ำ 11,376 ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 41% ส่วนปริมาณน้ำใช้การอยู่ที่ 4,468 ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 22% ภาคตะวันออกเฉียงเหนือปริมาณน้ำ 7,334 ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 56% ส่วนปริมาณน้ำใช้การอยู่ที่ 428 ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 50% ภาคกลาง ปริมาณน้ำ 889 ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 44% ส่วนปริมาณน้ำใช้การอยู่ที่ 841 ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 40% ส่วนภาคตะวันตก มีปริมาณน้ำ 17,898 ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 63% ส่วนปริมาณน้ำใช้การอยู่ที่ 4,486 ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 30% ภาคตะวันออก ปริมาณน้ำ 1,717 ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 56% ส่วนปริมาณน้ำใช้การอยู่ที่ 1,566 ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 55% ภาคใต้ ปริมาณน้ำ 5,519 ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 71% ส่วนปริมาณน้ำใช้การอยู่ที่ 3,852 ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 61% ส่วนปริมาณน้ำต้นทุนรวมทั้งประเทศ มีปริมาณน้ำ 44,733 ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 55% ส่วนปริมาณน้ำใช้การอยู่ที่ 26,641 ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 36% ส่วนแหล่งน้ำธรรมชาติขนาดเล็ก ข้อมูลณวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2564 มีอยู่ 141,097 แห่ง มีปริมาณน้ำ 2,219 ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 43% ปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่และขนาดกลาง อ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่มีอยู่ 36 แห่ง มีปริมาณน้ำรวม 38,867 ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 55% ส่วนปริมาณน้ำใช้การอยู่ที่ 15,312 ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 33% ส่วนปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่และขนาดกลาง อ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่มีอยู่ 36 แห่ง มีปริมาณน้ำ 38,867 ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 55% ส่วนปริมาณน้ำใช้การอยู่ที่ 15,312 ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 33% อ่างเก็บน้ำขนาดกลางมีอยู่ 350 แห่ง มีปริมาณน้ำรวม 3,421 ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 62% ส่วนปริมาณน้ำใช้การอยู่ที่ 3,092 ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 62% หนองบึงมีอยู่จำนวน 7 แห่ง ปริมาณน้ำรวม 228 ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 39% ขนาดใหญ่มีอยู่ 2 แห่ง คือบึงหนองหานและบึงบอระเพ็ด มีปริมาณน้ำรวม 179 ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 37% ขนาดกลางมีอยู่ 5 แห่ง คือบึงราชนก บึงสีไฟ กวานพะเยา บึงระมาน และบึงตะเครง มีปริมาณน้ำรวม 48 ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 48%
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ได้ที่ช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ และขอกำลังใจจากพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ